สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะพามาชม ต้นกะหล่ำปลีนะครับปลูกในกระถางนะครับ กะหล่ำปลีพวกนี้เราปลูกได้ประมาณ หนึ่งเดือนกับอีกสองอาทิตย์ครับเดือนครึ่งนะครับ หลังจากที่เราซื้อต้นกล้ามานะครับ เราก็มาเตรียมดินใส่กระถาง แล้วก็ปลูก กระหล่ำลงไปจากต้นกล้านะครับ อายุหนึ่งเดือนกับอีกสองอาทิตย์ครับเดือนครึ่ง ดูนะครับ ใบใหญ่เลยทีเดียว ปีนี้เราทดลองปลูกเป็นปีแรกนะครับ ปรากฏว่า สวยเลยทีเดียว นี่นะครับปลูกในกระถางนะครับ ปลูกกะหล่ำปีในกระถาง พื้นที่ที่เราปลูกนี่เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ ไม่ได้อยู่บน เนินเขาอยู่บนดอยนะครับ ทดลองปลูกว่าจะเป็นไหมนะครับ ปรากฏว่าเป็นดีทีเดียว สวยเลยครับ นะครับถ้าผู้ชมท่านใดมีพื้นที่น้อยๆนะครับสามารถปลูกในกระถางได้นะครับต้นกะหล่ำปลี ผมจะพามาชมนะครับนี่เป็นเป็นของสวนผมเองนะครับ ดูแล้วเขาก็จะเริ่มห่อแล้วครับเนี่ย เริ่มห่อแล้ว ครับจะพาชมรอบๆนะครับ จะมีอยู่สองรุ่นนะครับรุ่นแรกนี่หนึ่งเดือนครึ่งแต่รุ่นนี้นี่ สองอาทิตย์แล้วครับ เราปลูกรุ่นแรกแล้วปรากฏว่า โตดีนะครับก็เลย ลองปลูกอีกรุ่นหนึ่ง จะพาชมรอบๆนะครับ ผลผลิต จากกระถางของเรา กะหล่ำปลีในกระถาง ต้นโตมากโตไวมากครับกะหล่ำปลี เพิ่งเคยปลูกปีแรกแล้วก็โอ้ ได้ผลดีเลย นี่นะครับ ข้อดีของการปลูกในกระถางคือเราสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ สามารถเคลื่อนย้ายไปวางตรงนั้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ แต่เวลาเขาห่ออะไรเนี่ยเขาจะสวยนะครับทรง เราสามารถเอาไปโชว์เป็นไม้ประดับหน้าบ้านอะไรก็ได้นะ ใช้พื้นที่น้อยนะครับ แล้วทางสวนก็ได้ทดลองปลูกกับ รอบๆต้นฝรั่งที่สวนนะครับ เพื่อจะได้ ใช้น้ำที่ลดจากฝรั่งเนี่ยลดต้น กระหล่ำไปในตัว นี่นะครับ ทดลองปลูกกับรอบๆต้นฝรั่ง หกต้นนะครับ หกต้นต่อฝรั่งหนึ่งต้น ปรากฏว่า สวยดีนะครับ เราใช้น้ำจากการที่เราลดน้ำต้นฝรั่งเนี่ย ต้นกระหล่ำปีก็จะได้กินน้ำ ไปด้วยนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม ท่านใดคิดว่าเออดีก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับวิธีนี้ สวยเลยเหมือนกัน เราปลูกไว้กินเองนะครับ ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สังเกตว่าจะมี เริ่มมีหนอนมาเจาะกินใบแล้วครับเนี่ย เริ่มมีหนอนมาเจาะกินใบเขาแล้วเพราะเราไม่ใช้สารเคมี นี่ครับปลูกรอบๆต้นฝรั่งก็สวยดีเหมือนกัน สวนกะหล่ำปลีนะครับปลูกในกระถาง ถ้าเทียบกับขนาดมือแล้วต้นใหญ่มาก อายุแค่เดือนครึ่งเอง เริ่มจะห่อกันละ นี่นะครับนี่เป็นโซนที่เราปลูกแซมกับต้นฝรั่งนะครับ ฝรั่งได้กินน้ำรดน้ำแล้วก็กะหล่ำปีก็ได้ได้น้ำด้วย กำลังสวยเลยทีเดียว ใบใหญ่หนา นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่า ต้นกะหล่ำปีของเราเนี่ยมันห่อดีไหมนะครับ เป็นหัวสวยไหม การปลูกกะหล่ำในกระถาง บนพื้นที่ลุ่มน้ำนะครับ ไม่ได้ปลูกบนเขานะครับ ครับ คลิปหน้าเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่า ฝรั่งของเรามันห่อดีไหมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ